สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนไปดูดอกไฮเดรนเยียกันนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็คืออะจิไซนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ฤดูกาลของช่วง ฤดูฝนเข้า หน้าร้อนนะคะ เป็นดอกไม้โปรดของตูนมากๆเลยนะคะ ซึ่งอะจิไซของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลย แล้วที่ที่เราจะไปกันก็คือ ภูเขา shiude นะคะ ตั้งอยู่จังหวัดคากาวะนะคะ ทุกคนอยู่ในภูมิภาคชิโกคุ ตัวภูเขา shiude ถ้าสมมุติใครเคยดูวิดีโอซากุระตูนก็จะเห็นถึงความสวยงามของภูเขานี้นะคะ แล้วที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่ง นอกจากดูซากุระแล้วก็คือดูไฮเดรนเยียนะคะ สวยมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูจริง คือแบบแล้วเป็นความโชคดีของตูนที่บ้านคุณแม่สามีบ้านคุณพ่อคุณแม่สามีอยู่ใกล้เมาท์ shiude เลยนะคะ เราก็เลยได้มีโอกาสไปเยี่ยมชม ทุกฤดูแล้วตูนมั่นใจว่ายังไม่เคยมีใครทำวิดีโอแน่นอน ตูนนะเคยทำเมื่อปีที่แล้วแล้ว แล้วตูนเช็คแล้วไม่เคยมีใครที่เป็นคนไทยทำแน่นอน เพราะแถวนี้ก็มีแค่ตูนอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเมาท์ shiude ในวันที่ฝนตกและดอกไฮเดรนเยียกันนะคะ ไปกันค่ะ อากิบอกว่าต้องไปดูอะจิไซตอนฝนตกถึงจะสวย นางชอบถ่ายรูปตอน ฝนตกนะคะ
We can change the
ทุกคนวิดีโอนี้ตูนก็จะให้ทุกคนดื่มด่ำกับบรรยากาศดอกไฮเดรนเยียหมอกแล้วก็ฝนนะคะ ตูนก็จะไม่ได้ พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวตูนก็จะไปถ่ายรูปอะไรพวกนี้กับคุณสามีเนาะ โอเคเดี๋ยว มาชมภาพบรรยากาศกันค่ะ ทุกคนบรรยากาศลานจอดรถนะคะ โอ้ยหมอกสวยมาก โอ้ยสวยมาก โอ้ยสวรรค์ สวยสุดๆไปเลยทุกคน โอ้ยสวยอะ อยากให้ทุกคนได้มาจริงๆนะแบบ มันสวยจริงๆแบบแล้วอยู่บนภูเขาแบบนี้ทุกคนบรรยากาศมันสวยจริงๆมันหาไม่ง่ายนะทุกคนที่บรรยากาศแบบเนี้ย ทุกคนดู โอ้ ชอบ ดูแล้วดูหมอกตรงนี้ แล้วดอกสีขาวฟ้าทั้งแถบ โอ้ยสวยจริง <chuckles> อยากให้ทุกคนได้มาเห็นแบบของจริงๆอ่ะแบบสวยกว่าในรูปประมาณสวยกว่าในวิดีโอ100เท่าเลยทุกคนแบบ สวยจริง ทุกคนมันคือสวรรค์เลยอ่ะมันคือสวรรค์ของคนรักดอกไฮเดรนเยียนะแบบ มันสวยแบบ ตายไปเลย <chuckles> ตายได้ตายเลยจริงๆแบบ ม่วงแบบเข้มเลยอ่ะ สวย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดอกอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นดอกแบบนี้ จะเป็นสีออกฟ้าๆอมม่วงๆบางอันก็สีม่วงๆแกมม่วง บางอันก็สีแกมม่วงแบบนี้นะคะ ทุกคนโอ๊ย เงียบก่อนเดี๋ยวทุกคนจะหนวกหูไปมากกว่านี้ เนี่ยทุกคนช่อหนึ่งอะใหญ่กว่าฝ่ามือตูนะ ใหญ่มากไม่จับนะคะ การเป็นผู้ท่องเที่ยวที่ดีคืออย่าจับอย่าสัมผัสดอกไม้เนาะให้คนอื่นเขาเชยชมไปได้นานๆนะทุกคน ไม่งั้นดอกเขาจะแบบช้ำไวเนาะค่ะเดี๋ยวเราเดินเลาะกัน ให้ทุกคนได้แบบสัมผัสบรรยากาศเต็มๆเลยนะ โอ้ย โอ้ย ช่อนี้ ทุกคนช่อนี้เขาหนักมากอะเขาล้มอะ โอ้ยตายตาย หนักมากอะจนล้มเลยอะ วิวตรงจุดชมวิววันฝนตกนะคะ ตรงจุดชมวิวอะหน้าฤดูซากุระตรงนี้จะสวยนะคะ เพราะว่าต้นข้างล่างที่เห็นก็คือเป็นซากุระหมดนะคะ ไฮเดรนเยียจะ อยู่ตรงทางเดินที่มาผ่านมานะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมซากุระ ดูหมอกทุกคน โอ้โห หมอก หมอกสวยมาก แค่มาดูหมอกก็คุ้มแล้วจริงๆ ตัวนี้จะเป็นคาเฟ่แล้วก็กึ่ง museum นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ย ที่ภูเขา shiude อะเขาเคยค้นพบว่ามีชนเผ่าอะอาศัยอยู่ ก็จะเป็น museum ต่างๆด้วยนะคะ นี่ มีชานมไข่มุกด้วย มากินชานมไข่มุกไป ชานมไข่มุก ตรงนี้จะเป็นทางเดินอีกทางหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะ เป็นอีกพันหนึ่ง นะ ก่อนจะเป็นสีประมาณนี้ แล้วก็เป็นพันแบบเนี้ย ต้นนี้ โอ้ย ทุกคนตูเป็นคนชอบดอกไม้สีฟ้าสีม่วงมากเนี่ยเจอแบบนี้ตายไปเลยชอบมาก สวยจริงๆสวย สวยจริงๆสวย ให้อยู่ทั้งวันก็อยู่ได้ จริงๆให้ตุนอยู่ที่นี่ทั้งวันตุนก็อยู่ได้เลยจริงๆสวย สวรรค์เลย ทำไมมันสวยอย่างนี้อ่ะ เหมือนแบบใน สารคดีหรือว่าในแบบ ภาพยนตร์ที่เราเจอเลยอ่ะ มันสวยอย่างนั้นเลยทุกคน มันสวยจริงๆ นี่ เราถ่ายภาพกันตั้งแต่ฝนตกยันฝนหยุดนะคะทุกคน ฝนหยุดแล้ว 2 ชั่วโมง ยังไม่เสร็จ จนทุกคนไปหมดแล้วอะถ้าใครมาญี่ปุ่นช่วงเดือนมิถุนาควรมาดูไฮเดรนเยียนะคะ จะเป็นช่วงกลางๆเดือนนะคะทุกคน แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่พื้นที่เลยบางพื้นที่ถ้าสมมติ area ชิโกกุอ่ะจะช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ กลางเดือน พาทุกคนเดินดื่มด่ำบรรยากาศอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะขอปิดนะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวแบบพาทุกคนเดินดูไฮเดรนเยีย เพราะว่าตูนก็เชื่อว่าไฮเดรนเยียก็เป็นดอกไมโปรดของใครหลาย ๆ คนเนาะรวมทั้งตูนด้วย และตูนคิดว่านะ ที่ไทยอ่ะน่าจะไม่ได้มีบรรยากาศไฮเดรนเยียอย่างเงี้ยตูนเห็นที่เขาถ่ายรูปกันก็จะเป็นดอกไฮเดรนเยียที่เป็นทุ่งๆเนาะไม่ได้แบบอยู่บนภูเขาแบบนี้แต่ที่นี่แบบบนภูเขาเลยทุกคน แล้วก็มีหมอกอย่างเงี้ย ซึ่งมันหาดูได้ยากจริงๆนะ แต่ที่นี่ขึ้นชื่อ แล้วก็มีการแข่งขันประกวดด้วยนะคะ ถ่ายภาพ เมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้ตูนไม่มั่นใจว่ามีการแข่งขันหรือเปล่า เพราะปีที่แล้วอ่ะตูนเห็นช่างภาพมากันเพียบเลยโอ้นกสวยมากอ่ะ ไปแล้ว ดูสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้ตูนก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบวิดีโอตูนรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ วันนี้ตูนก็ขอตัวลาไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ